ไงจอยถ่ายวิดีโอให้นะ
ถ่ายยังล่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายยังล่ะ
ข้อยสิไปเฮ็ดงาน ฮัลโหล
ของข่อยเข้าได้แต่ละใด
ถ่ายวิดีโอไว้นะ
แต่ว่าเงินบ่ทันเข้ามันมีอยู่0 บาท เขาเบิ่งได้
ก็เขาจีเวลเลย
เขาเบิ่งได้แล้วแต่ว่าบ่มีเงินเงินบ่ทันเข้า
สแกนไม่นานบ่
เออแต่กี้มันสิมีอันสแกนมาหน้าปึ๊บมันก็สิว่าอันรออิหยังนะรอ AIS อันนะ รอการตรวจสอบนะ
บ่เฮาสแกนใบหน้าเสร็จปั๊บเฮาเข้า G Wallet อีกทีนึง
เออ
มันก็คันไม่มีข้อความแสดงว่าบ่ทันได้
เออ
ตัวนี้คือว่าเขา G Wallet รอบสองเขาได้
เขาได้แล้วแต่เขาไปเบิ่งยอดเงินได้แล้วแต่ว่ามันมีอยู่0 บาท
มันขึ้นแล้วแสดงว่ามันบ่ทันได้
เออ เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้าบ่โดน
เขามาใช้มื้อเช้านี่
เออ เปิดเบิ่งได้มื้อเช้านี่ เบิ่งมันลอยเข้าหรือบ่จัก
เนี่ยยังมีกล้องมันหน่อยจ้ะ เฮ้ยแต่ละเมตร
จะทำไงดี โอ้
เออเช็คเบิ่งตอนนี้ ข้อยสิไปเช็คเบิ่งระดับเนี่ยเจ้าก็พากับแม่ติล่ะ
มันคือช่างยศในตำนานนะครับ ได้ไหม10 เซนนั้นได้ไหมน่ะ วันนี้เราเข้าแบบนะครับ เข้าแบบเทพรุ่งนี้นะครับ
เห็นไหมว่าเนี่ย ตอนนี้กำลังจะทำอะไร สวัสดีผู้คน89 ล้านคน
เฮ้ย79 ล้านคน เคลียร์ขอบวงนะมา เคลียร์ไล่ไปเลย มันก็ปรับเลย จ้างมาจากเกาหลีใต้นะครับ